ขอทำความนอบน้อมกราบพระไตรขอน้อมกราบพระเดชพระคุณพระครูวิชัยสารคุณหรือหลวงพ่อหนุนผู้มีแต่ให้ขอน้อมกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกๆท่าน ขอกราบสวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผมผู้บ่าวใหญ่ไทยบ้านนะครับวันนี้ก็นำพระนะครับ พระรวมแร่นะครับพระรวมแร่นะครับพระรวมแร่ธาตุกายสิทธิ์นะครับของพระเดชพระคุณนะครับหลวงพ่อหนุนสุวิชโยวัดพุทธโมกพรารามนะครับ ตำบลพลนาแก้วอำเภอพลนาแก้วจังหวัดสกลนครนะครับนำมาให้ชมนะครับนี่คือเป็นของวัดจัดสร้างนะครับรายการวัดจัดสร้างนะครับเป็นพิมพ์แหวกม่านนะครับพิมพ์นี้นะครับซึ่งได้ชื่อว่าเป็นพิมพ์ของ ครูบาอาจารย์นะครับของ หลวง หลวงปู่กวยนะครับ ก็ที่หลวงพ่อท่านได้สร้างได้หลายพิมพ์เพราะว่าที่สร้างหลายพิมพ์เพราะ หนึ่งเพื่อการ อ่าเขาเรียกระลึกระลึกนึกถึงนะครับคุณครูบาอาจารย์นะครับ ในการในข้อวัดข้อปฏิบัติธรรมของท่านนะครับสองนะครับเพื่อสงเคราะห์ให้ลูกศิษย์นะครับลูกหานะครับตามจริตตามนิสัยนะครับได้บูชากันนะครับ เคยนำให้ลงให้ชมแล้วครับวันนี้นะครับมาชมแหวกม่านนะครับแหวกม่านนะครับจาน โรคานะครับโรคาวินาศสันตินะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับผมเดี๋ยวมาพูดกันก่อน ก็นะครับพุทธคุณของสมเด็จแหวกม่านก็แหวกอุปสรรคนะครับแล้วก็ ครอบจักรวาลนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าทำทำไมถึงว่าครอบจักรวาลเพราะว่ามีองค์พระพุทธเจ้านะครับเป็นองค์นะครับได้บารมีตรงนี้นะครับเป็นปางมารวิชัยนะครับผมนี่นะครับ แล้วก็จากตรงนี้ก็จะเป็น รัศมีนะครับรัศมีเขาเรียกว่าแสดงฤทธิ์นะครับแสดงฤทธิ์นะครับ นะครับผม เป็น ก็เลยว่าครอบจักรวาลนะครับแล้วก็แหวกอุปสรรคนะครับที่มืดมนแหวกชีวิตนะครับแต่ว่าขึ้นอยู่กับการปฏิบัติของเราด้วยนะครับนะครับเรามาดูกันนะครับ นี่คือเป็นปีจานปีหกสี่นะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับนำมาจานข้างบนเป็นยันณเศรษฐีณเศรษฐีหรือณเมตตานะครับณเมตตานะครับณเมตตามหาราบนะครับแล้วก็ ครอบจักรวาลเหมือนกันยันนะตัวเนี้ยส่วนมากคนจะ ครูบาอาจารย์หลายๆท่านนะครับที่ลงณหน้าทองจะใช้ยันตัวนี้นะครับยันนะนะครับยันนะปึ๊บปึ๊บมามาตรงนี้นะครับงองอหางมาตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ ยักนะครับแล้วก็เป็นหางขึ้นนะครับเพราะว่าบางทีบางท่านบอกว่าเป็นยันอุยันอุเป็นอีกตัวหนึ่งนี่ยันนะยันนะนะครับณณเมตตาณเศรษฐีนะครับในตำราร้อยแปดนะครับของยันนะครับลองไปดูนะครับมีหลักฐานยืนยันชัดเจนนะครับ ส่วนนี้เป็นยันพระปัทยะนะครับยันประจำตัวนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับจะมีเกือบทุกปีนะครับผม ก็ ปราศจากอุปัติอันตรายทั้งปวงนะครับ มหาราบนะครับแล้วก็สมปรารถนานะครับส่วนโลคาวินาศนะครับโลคาวินาศโรคภัยไข้เจ็บหายไปหลวงพ่อให้พรนะครับนี่นะครับผมในช่วงปีหกสี่ที่มีโควิดนะครับหลวงพ่อได้จารออกนะครับผมมาทำลงข้อมูลให้ถูกต้องเพราะว่ามีพิมพ์ไกเซอร์นะครับที่ลงไปว่าเป็นปีหกสองแต่ว่าจัดสร้างหมายถึงว่ามีพิมพ์พิมพ์ปีหกสองอ้างอิงมาก่อนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็จารแบบนี้ก็เป็นโลคาวินาศโลคาวินาศปีหกสี่นะครับผมมาดูข้างหน้านะครับ นี่นะครับผมนี่แหวกม่านนะครับ นำพระจากปีหกหนึ่งอ่านี่ปีหกหนึ่งนะครับผมนำมาจารเป็นปีหกสี่เดี๋ยวจะเทียบให้ดูปีหกหนึ่งนะครับการจารนะครับลักษณะการจารที่เป็น เอกลักษณ์และก็ที่พบเจอเยอะนะครับก็ นะครับเกือบทุกปีนะครับยันเอกลักษณ์คือยันพระปัทยะนะครับแล้วก็หนุนนะครับสองห้าหกหนึ่งนะครับแต่พิมพ์นี้ก็จะเป็นหกหนึ่งก็มีนะครับนำพิมพ์นี้นะครับที่สร้างหกหนึ่งนะครับมาจารเป็นหกสี่อ่ามามาพิสูจน์กันว่าทำไมถึงว่าอย่างนั้นดูนะครับดูผิว ดูผิวนะครับเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ เห็นไหมครับฝั่งซ้ายมือหกหนึ่งนะครับนี่หกหนึ่งนะครับมาดูฝั่งขวามือหกสี่นะครับผิวใกล้เคียงกันนะครับดูผิวนะครับผม นะครับก็เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับให้ใกล้ๆนะครับจะได้ชมรับชมนะครับ นะครับเห็นไหมครับนี่หกหนึ่งนะครับแล้วมาเทียบดู อ๋อหกสี่นะครับนี่พระ เขาเรียกเบ้าเดียวกันเบ้าเดียวกันก็คือเบ้าที่เทนะครับเรามาพลิกดูข้างหลัง พลิกดูข้างหลังอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ไงครับ ผิวเหมือนกันเป๊ะนะครับลักษณะผิวนะครับแต่รอยจานแตกต่างกันแค่นั้นเองนะครับจำนวนการจาน สามร้อยนะครับผมสามร้อยองค์ ถ้าจำไม่ผิดนะครับผม นะครับสองพูดผิดนะครับสองร้อยองค์ สองร้อยองค์นะครับนี่นะครับจานแบบนี้คือสองร้อยองค์ลักษณะการจานปีหกสี่นะครับออกปีหกสี่โลคาวินาศเนี่ยสองร้อยองค์นะครับที่หลวงพ่อท่านจารออกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับนำมาให้ชมนะครับเป็นยังไงนะครับว่าการที่เรามาศึกษาพระรวมแร่นะครับก็ต้องดูว่าที่มาที่ไปแล้วก็ต้องมาดูด้วยว่า สิ่งที่ หลวงพ่อท่านสร้างนะครับเจตนานะครับวัตถุมงคลที่วัดจะสร้างนะครับเพื่อสงเคราะห์ลูกศิษย์ลูกหานะครับแล้วก็ปัจจัยส่วนหนึ่งก็นำไปทำบุญนะครับหมายถึงว่านำไป ใช้จ่ายในวัดนะครับวัตถุมงคลนะครับส่วนมากของผมนะครับมีคนมาถามผม ผมก็บอกว่าผมก็เน้นของวัดนะครับส่วนตัวชอบของวัดนะครับโดยเหตุผลนะครับไม่ว่าขอจะสร้างก็ดีนะครับ ขอขอสร้างถวายก็ดีขอจัดสร้างก็ดี ขอเข้าร่วมพิเศษก็ดีของยัดนั่นแหละครับผมเขาเรียกว่าของยัดนะครับดีหมดนะครับหลวงพ่อทำให้เต็มกำลังนะครับแต่ผมชอบของวัดนะครับคือย้ำนะครับบางทีบางท่านมาถามหาผมบอกบางรุ่นผมก็ไม่มีนะครับของนอกวัดผมก็มีนะ ของที่จะ ของที่สร้างถวายนะครับพระอุปัฏฐยะหน้าตักเก้านิ้วนะครับบูชามาหมื่นกว่าบาทนะครับ นะครับผมมีนะครับผมผมมีนะครับผมก็เอาเหมือนกันนะครับของนอกวัดแต่ว่าเป็นเพราะว่าที่ชอบคือส่วนตัวชอบรุ่นอย่างไหนก็เก็บแบบนั้นแต่ส่วนตัวผมชอบของในวัดแต่บางทีของในวัดไม่มีลักษณะแบบนี้ผมก็ต้องเช่าของนอกวัดอันนี้นะครับแต่ถ้าเป็นพระเครื่องแบบ แบบอ่าพกพาได้นะครับอาราธนาติดตัวได้นะครับโทษโทษทีนะครับคำว่าพกพาขอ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 เข้ามาพระราใจนะครับผม ที่ว่าอาราธนาติดตัวได้จะเน้นของวัดนะครับเน้นของวัดจะสร้างนะครับแล้วก็สร้างถวายก็ดูนะครับตาม ตามอ่าเขาเรียกว่าการความเห็นสมควรนะครับเพราะว่าบางทีนะครับเราต้องมีข้อมูลนะครับเชิงลึกนะครับเชิงลึกการถ้าจะสร้างถวายสร้างถวายจำนวนกี่บาทนะครับต้องประกาศกันมาเลยนะครับให้ชัดเจน นะครับผม โอเคนะครับวันนี้ก็ผมผู้บ่าวใหญ่ไทยบ้านนะครับก็มาให้ชมนะครับแหวกม่านปีหกสี่นะครับนำปีหกหนึ่งมาจานนะครับจานออกเป็นปีหกสี่โลคาวินาศนะครับก็นำมาทำให้ ข้อมูลให้พี่ๆได้รับชมนะครับนี่นะครับก็ ไอ ดี ไลน์ นะครับเบอร์โทรเดี๋ยวมาดูอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวพี่ๆสงสัย หล่อแบบโบราณ ตัดช่อนี่รอยตัดนะครับช่อหนึ่งมีแปดองค์นะครับ นะครับบางทีบางท่านสงสัยว่าเอ๊ะอ่าออกมาสามร้อยห้าสิบทำไมไม่ตรงช่อผมเพราะบางทีนะครับการหล่อออกมานะครับด้วยอากาศที่เข้าไปในโมนนะครับ ทำให้พระ ไม่สมบูรณ์นะครับหลวงพ่อก็นำพระ นั่นนะครับที่ไม่ได้ตัดหรอกครับก็ติดในช่อแล้วครับนำมาหล่อใหม่นะครับอันนี้นะครับบางทีว่าแหว่งไปหมดเลยนะครับมีนะครับมี หลังแหว่งแล้วก็ข้างหน้าแหว่งเนี่ยครับก็เดี๋ยวต้องมาแจ้งกันอีกก่อนเดี๋ยวจะสับสนกันนะครับนี่นะครับดูนะครับดูนะครับนี่หกหนึ่ง นะครับนี่หกสี่นะครับนำปีหกหนึ่งมาจานเป็นปีหกสี่นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับดูองค์นี้นะครับดูความงดงามของ พุทธลักษณะของสมเด็จแหวกม่านนะครับ ครับเป็นพระชิพลิกชีวิตนะครับพลิกชีวิตนะนี่หกหนึ่งนะครับ นะครับผม เป็นธาตุกายสิทธิ์นะครับธาตุกายสิทธิ์หลวงพ่อนำแร่ธาตุเจ็ดประเทศนะครับ แล้วก็ ใช้ระยะเวลาการเก็บมวลสารค่อนข้างที่จะนานนะครับนี่นะครับ ผมจะค่อยพลิกนะครับ นะครับผม นี่นะครับยันนะยันนะนะครับเห็นนะครับชัดเจนนะครับยันอุก็จะหนึ่งข้างขึ้นก็หมุนอีกอย่างหนึ่งข้างแรมก็หมุนอย่างหนึ่งครับหางนะครับตามครู ครูเลขครูยันนะครับท่านสอนมานะครับนี่นะครับ มาดูกันนะครับโอเคนะครับ หกหนึ่งนะครับนี่หกหนึ่งนะครับหกหนึ่งจาน แบบนี้นะครับลักษณะนะครับ นะครับผมนี่นะครับ แล้วก็ หกสี่จานแบบนี้นะครับสองร้อยองค์นะครับส่วนหกหนึ่งเดี๋ยวข้อมูลก็จะกำลังจะออกมานะครับใจเย็นครับใจเย็นนะครับผมใจเย็นนะครับกำลังนะครับ กำลังจะทำออกมานะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าอิงนะครับ อิงจากของวัดด้วยนะครับที่บันทึกของวัดด้วยนะครับที่จะ นำมา บอกจำนวนนะครับเปิดเผยเรื่อง จำนวนนะครับเพราะตอนนี้คือทางวัดก็ก็มีคนทำนะครับทางวัดนะครับครูบาอาจารย์ท่านก็ทำไว้นะครับเก็บข้อมูลรวบรวมข้อมูลตั้งแต่ปีหกหนึ่งนะครับจนปีนี้นะครับเกือบทุกรุ่นที่วัดจะสร้างนะครับ นะครับเกือบทุกรุ่นนะครับก็จะนำมาเป็นทำเนียบของวัตถุมงคลในวัดนะครับโอเคนะครับขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับสวัสดีครับ